สมเด็จศรีนครินทร์แผ่นดินไทย เราเทิดไว้บนเหนือหัวทั่วสยาม พระบารมีพระศักดิ์ศรีอันงดงามทั่วฟ้า
สวัสดีครับ ผมนายมนตรีพรผล ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันนี้จะมาบอกกล่าว เรื่องการใช้นวัตกรรม แก้ปัญหาการระดมทรัพยากร จากการที่ผู้ปกครอง นำ นำคน มาจ่ายค่าค่าเทอมค่าบำรุงการศึกษาโดยตรง เปลี่ยนมาเป็นใช้ระบบดิจิทัลในโรงเรียน จากปัญหาดังกล่าว พบว่าที่ผ่านมา โรงเรียนมอบให้ครูที่ปรึกษา เก็บเงินค่าบำรุงการศึกษาส่งผ่านไปยังโรงเรียน แต่ประสบปัญหา ในเรื่องของการเก็บเงินดังกล่าว เนื่องจากว่า บางครั้งครูไม่มีเวลา บางครั้งครูได้เก็บเงินไปไว้ที่ตนเองก่อน ไปส่งมอบในภายหลัง ทำให้เกิดการตรวจสอบยุ่งยาก ทำให้เกิดการ ติดตามนั้น ล่าช้าและเกิดความไม่โปร่งใส ในเรื่องดังกล่าว โรงเรียนได้ได้สร้างโมเดลขึ้นมาเป็นโมเดลดาลิส นะได้ร่วมกันออกแบบ ร่วมกันทดลองใช้ และก็นำนวัตกรรมเนี่ยขึ้นมาใช้ โดยใช้ระบบดิจิตอลนี่มาใช้ในการจัดเก็บเงินบำรุงการศึกษา หรือการระดมทรัพยากร จากการที่โรงเรียนได้ดำเนินการดังกล่าว พบว่า สามารถแก้ปัญหา ความโปร่งใส และก็สร้างความถูกต้อง แล้วก็เก็บได้อย่างรวดเร็ว นะ ซึ่งผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ในการดำเนินการของโรงเรียนนี้อย่างมาก ซึ่งนวัตกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ นำโรงเรียนเข้าสู่ระบบดิจิตอลเพื่อแก้ปัญหา การเก็บเงินบำรุงการศึกษา เพื่อระดมทรัพยากร นะแก้ปัญหา การที่บุคลากรนะครับ โดนร้องเรียนจากปปช หรือว่าแก้ปัญหาจากการล่าช้าที่แจ้งข่าวสารอย่างผู้ปกครองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่สามารถที่จะให้โรงเรียนอื่นสถานศึกษาอื่นนั้น สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนการชำระเงินบำรุงการศึกษาผ่านระบบ คิว อาร์ Code เข้าเว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดับเบิลยู พี เค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากนั้นคลิกเลือกชำระเงินบำรุงรักษาผ่านระบบ คิว อาร์ Code กรอกข้อมูลโดยเลือกเทอมปีการศึกษาที่ต้องการชำระ จากนั้นกรอกรหัสนักเรียนหรือชื่อนามสกุลแล้วกดค้นหา ตรวจสอบความถูกต้อง ตรวจสอบชื่อนามสกุลชั้นเรียน จำนวนเงินก่อนชำระเงิน ชำระเงินผ่านธนาคาร พิมพ์ใบแจ้งชำระ เพื่อนำไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ธนาคาร สามารถชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code บาร์โค้ด สแกน คิว อาร์ Code หรือบาร์โค้ดด้านล่าง เพื่อกดชำระเงินผ่าน Mobile Banking Application ได้ทันที แคปภาพหน้าจอหลักฐานการจ่ายเงินเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ ดิฉันพรทิพย์ประทีปณถลาง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณนะคะ ผลสำเร็จนะคะในการพัฒนาระบบการเก็บเงินบำรุงการศึกษาของโรงเรียนโดยใช้แนวคิด DALIA MODEL นะคะ จะทำให้การบริหารด้านการเงินมีความโปร่งใส รวดเร็ว ถูกต้อง ตรวจสอบได้ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ แล้วก็การบริหารงบประมาณในองค์กรนะคะมีประสิทธิภาพและเป็นแบบอย่างกับสถานศึกษาอื่นได้ค่ะ ในการใช้ระบบการเก็บเงินบำรุงการศึกษาภายใต้แนวคิด DALIA MODEL นะคะ เราได้ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็พัฒนาต่อยอดให้เป็นระบบ แล้วก็ลดภาระลดภาระงานของผู้ให้บริการ เพิ่มความพึงพอใจแก่ผู้รับบริการทั้งในฝ่ายงบประมาณและการบริหารงานของโรงเรียนค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เวลาชำระค่าเทอมจะต้องมาชำระเงินที่โรงเรียนหรือว่าจะต้องนำใบเปไปที่ธนาคาร ซึ่งไม่ค่อยอำนวยความสะดวกเท่าที่ควร เพราะว่าการที่เราเป็นผู้ปกครองเนี่ยเราก็ต้องทำงานนู่นนี่นั่นเนาะ บางครั้งเวลาก็ไม่ได้ที่จะเหมาะสม แต่ในยุคปัจจุบันนี้ การชำระค่าเทอมสามารถชำระค่าเทอมผ่านออนไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ชำระง่ายมากค่ะ สะดวกประหยัดเวลาแล้วก็ในยุคปัจจุบันนี้ วิกฤตโควิด เราไม่ต้องมีความเสี่ยงที่จะไปธนาคารหรือไปมาที่โรงเรียนเพื่อที่จะเพิ่มความเสี่ยงนะคะ ตรงนี้ต้องขอบคุณโรงเรียนมากๆที่นำระบบที่ทันสมัยมาใช้ในการชำระค่าเทอมให้กับเด็กและผู้ปกครองขอบคุณค่ะ
ประโยชน์ต่อผู้รับบริการ ทางเลือกใหม่ที่สะดวกสบาย ในวิถีใหม่ New Normal สะดวกปลอดภัยทันสมัยใช้งานง่าย กับการชำระเงินบำรุงการศึกษาผ่านระบบ คิว อาร์ Code บาร์โค้ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนนักเรียน สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า คน มีผู้ปกครองใช้ระบบการชำระเงินบำรุงการศึกษาด้วย School Buying จำนวน สองพันสี่สิบห้า คน คิดเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าสาม และมีผู้ปกครองใช้ระบบการชำระเงินบำรุงการศึกษาด้วยเงินสด เฉลี่ย สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง มีผู้ปกครองค้างชำระจำนวนเฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน คิดเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดจุดห้าหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนนักเรียน สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม คน มีผู้ปกครองใช้ระบบการชำระเงินบำรุงการศึกษาโดยระบบ School Buying จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คน คิดเฉลี่ยร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง และมีผู้ปกครองใช้ระบบการชำระเงินบำรุงการศึกษาด้วยเงินสดเฉลี่ย เก้า คน คิดเฉลี่ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า มีผู้ปกครองค้างชำระจำนวน แปดร้อยสามสิบแปด คน คิดเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสองจุดสี่สี่